สวัสดีครับผมอุ้ม G สี่ ห้า นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox กับแมปที่มีชื่อว่าเกาะโบราณนะครับผม ไป เรามาดูว่ามันจะมีอะไรให้เราทำได้บ้างนะ อ่าทุกคน เราเดินในน้ำได้นี่หว่าฮะ ว่ายน้ำได้ไหม ไม่ได้เหรอ ได้นะ อันนี้นั่งได้ไหม อะไรเนี่ย กินเหรอ อ๋อ เก็บได้ไหม มันเก็บแล้วก็กินได้ โอเค ไป เดี๋ยวนะ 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 เรา อ๋อ เราต้องเอาเมาส์ไปชี้ไว้ แล้วก็เก็บมันซะ เออ มันเก็บได้นะครับทุกคน อันนี้อะไรสีแดง แอปเปิล เออ แอปเปิลว่ะ อืม เฮ้ย ปลาฉลามนะ ใช่ไหม ฉลามนะ ใช่ไหม อันนี้ไม้ ไม้ไว้ทำอะไร เราจะตัดต้นไม้ยังไงครับทุกคน อะ รู้ไหม แต่ดูดูดู อันนี้ปลาฉลามจริงๆ ไม่ใช่เรือ เดี๋ยวนะ สีดำนี้คือ อ๋อ รู้ละ กดเลขหนึ่ง กดเลขหนึ่งมันจะเอาหินมาใช้ทุบหินได้นะ โอเคมาเราเราทุบเราจะได้อะไร เราก็จะได้ก้อนหินนะครับ <laughs> เพื่อเก็บแอปเปิลเลย เอาไว้กิน ไปตัดได้ด้วยนะ ถ้าเราตัดต้นแอปเปิลแล้วเราจะเอาแอปเปิลที่ไหนกิน ตัดไปตัดไป เออ อาจมีเสียงรบกวนหน่อยนะ กระตงกระตัก เออ โอ้โห ทั้งเสียงนก เสียงไก่ เสียงอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันใครไปทำมัน เออ โอ้ย ถ่านหิน ของดีเลย ทุบไม่เข้าด้วย เออ เราจะต้องไปคราฟของเนี่ยเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันคราฟอะไรได้บ้างนะ ตัวซีขึ้นมา เอ้ย มีไข่ด้วยว่ะ อันนี้คือคราฟของนะ ค้นหา แครอท เอ้ย ได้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  โอ้ ระบบเกมนี้ดีนะครับทุกคนนะ เอ้ย เดี๋ยวเราลองเข้าไปในถ้ำดู สำรวจถ้ำดู เอ้ย อะไรเหลืองๆวะ อะไรเหลืองๆ เก็บได้ไหม กล้วย กล้วย โอ้โห ต้นกล้วยมันเป็นแบบนี้เหรอ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ เก็บได้ไหม อย่าบอกนะว่าระเบิดนะ ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ หิน หินเชลลี่ เออ ผมนึกว่าอะไรนะ มัน เก็บ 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 สูตรใหม่ เออ มีสูตรใหม่ด้วย อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว มันให้ปลดล็อกสูตรนี่เอง แล้วทำไงอ่ะทุกคน ผมอยากรู้ อ๋อ นี่ไง เนี่ยในถ้ำเราสามารถก่อกองไฟได้ มันเติมเชื้อเพลิง เออ เนี่ย เติมเชื้อเพลิงได้ เห็นไหม อ่า เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว กดตรงนี้ขึ้นมา อุปกรณ์นะ เอาเป็น เฮ้ย ถ่านหินว่ะ เราต้องใช้อะไรบ้างอะ อ่ะ นะ ผมกดผิดขออภัยครับผม เอ๊ะ ทำไงดีเนี่ย อันนี้คืออะไร ไม้เหรอ เราต้องใช้ไม้นะทุกคน ผมคิดว่า โอ๊ย กดผิด <laughs> เดี๋ยวเราลองไปตัดไม้กันดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะ อืม คุณดู โอ้ เราก็เป็นแค่เพียงส่วนเล็กๆของเกาะนี้เอง เอาตัวรอดให้ได้ครับ เกมนี้ ถ้าน้องๆชอบนะครับ ก็กดติดตามผมด้วยนะ เกมนี้ ผมแนะนำเลยสนุก คลายเครียดด้วย เกมนี้ต้องใช้สมาธิใช้เวลาเยอะเล่นเยอะนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะ พอดีผมไม่ค่อยจะมีเวลาเล่นเกมสไตล์นี้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแนว พี วี พี ซะมากกว่า อืม แต่ผมชอบนะเกมนี้ นะ สร้างได้ไหม อ้าว อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ขาดไอ้นี่อีกนะ โอ้ คืออะไรเนี่ย แพน้ำแข็ง แพไม้ ไม่เอา เรา เดี๋ยวอย่างน้อยก็สร้างมานั่งหน่อยก็แล้วกันนะ สร้าง สร้างยังไงอ่ะทุกคน อ๋อ ที่มันสร้างได้มันจะขึ้นเป็นสีเขียวเว้ย เห็นไหม เออ ผมเข้าใจละ เออ เนี่ย ผมได้มาแล้ว กดผิดอีกแล้ว โอ้ ชีวิต กดเลขสองนี่เลย เราได้ค้อนมาแล้ว เอ้ย มันใช้ค้อนตัดไม้ด้วยด้วยวะ เฮ้ย มาเลย ตัดไม้อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ป๊าบป๊าบ อืม เก็บเลย เก็บเลย เออ พุ่มไม้ ผมสงสัยมากว่า ในน้ำมันตัวอะไรวะ มาแล้วเราไปสร้างแพกัน พอดีเราสร้างได้แล้วล่ะ ผมเห็นอยู่ โอ้ดูดิ มันสร้างได้หลายอย่างเลยนะเนี่ยทุกคน สุดจัดเลย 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 น้องๆ นะ เอ้ย มีหนังสติ๊กด้วย เออ เอาว่ะ <laughs> แล้วก็จะเป็นเรือนะ เฮ้มา ไป แล้วเราไปตามหาวันพีซกัน เนี่ย สงสัยนะ เดี๋ยวผมขับ ขับเรือไปดูก่อน ขับแพไปดูก่อน คืออะไร มันคืออะไร เฮ้ย เออ อ๋อ มดไฟ มดไฟเว้ย มันคือมดไฟ โอ้ ตีแรง โอ้ ไม่แล้วเราได้อะไรวะจากมดไฟ จลาจลดิบ อืม อะไรคืออะไรไม่รู้ อันนี้คืออะไร คืออะไรวะ เลนโต เลนโต เนื้อเอ้ยได้เนื้อเออ ลาวาเราสามารถลงไปเดินได้ไหม โอ้ไม่ได้นะทุกคนนะ เลือดลด กล้วยนะเก็บกล้วยก่อน ฝนตกซะด้วยดิมีมดไฟด้วยเออ เดี๋ยวกินอาหารให้ดูกินยังไง ซ่อนไฟ กล้วยเหรอกินกล้วยก่อนก็ได้ โอ้ เนี่ยเลือดเราเลือดเรากำลังเพิ่มครับ ทุกคน ไปขึ้นเรือ เดี๋ยวเราไปเรือกัน จำได้หรือเปล่าว่าบ้านอยู่ที่ไหน <laughs> มีใครนั่งเรือมาด้วยเนี่ย อะไรสีแดงวะ อ้าวแบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ เออเว้ย อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนังสติ๊กอยู่ไหน เออ เขาไม่ได้เป็นมิตรกันกับเรานะเว้ยเออ ยังไงทุกคน มันไปไหนแล้ว เอ้าไม่มีกระสุนแล้วรู้สึกหนาวด้วยขึ้นบนบนดอยหนาว บนดอยหนาวนะ เฮ้ยอันนี้บ้านบ้านบ้าน ตูเว้ย ออกไปเออ นั่นแหละออกไปซะ ก่อไฟต้องใส่เชื้อเพลิง เอานี่ไป เออ เป็นไงครับทุกคน น่าเล่นไหมครับ เออ อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย ทองคำ เฮ้ย มีทองคำให้ด้วยแต่ขุดไม่ได้ เดี๋ยวนะ เราสามารถคราฟอะไรได้บ้างนะ กด บี ขึ้นมาปั๊บ อันนี้ยังเว้ย โอ้ตอนแรกเราน่าจะได้แล้วนะ แต่เราต้องไปตัดไม้เพิ่มแล้วล่ะ ดูว่ามันจะได้ไหม อืม ต้นไม้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมต้องพาเพื่อนมาเล่นอีกแล้วเกมเนี้ย เอาจริงๆนะ ทุกคน ผมพูดจริง ไป ตัด ตัด ตัดไป ฝนก็ ฝนก็ไม่ตกไม่หยุด เออ จะไปไหนก็ไม่ได้ มันมืด อืม เก็บให้หมดเลย เออ ได้แล้วเนี่ย เออ เออ เนี่ย มา ลองขุดทองดู ไฟก็จะหมดแล้ว ขุดไม่ได้ทุกคน เออ โอ้โห นะนะ เราขุดไม่ได้ใช่ไหม แต่เรามีฐานหินนี่หว่านะ ไฟทำไมกองไฟมันหมดเร็วจังเลย เหมือนว่าในเกาะนี้จะมีฐานหินอยู่เดี๋ยวเรา ไปหาคบไฟกัน มันเอามาทำคบไฟได้นะ โอ้ นี่เลย ขุดเลย เออ ได้เห็นไหม มันสุดจัดเกมนี้ ได้แค่นี้อ่ะนะ เออ แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก็ได้จ้า ขอตัดไม้หน่อยนะก็แล้วกัน มืดมันมืด เออ ไม้ใหญ่แล้ว นี่เป็นต้นกล้วยนะเนี่ยผมว่านะ ต้นกล้วยหรือต้นแอปเปิลเนี่ยก็ไม่รู้ ดูทุกคน เกาะมันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยอะ เออ ขุดต่อ ไป เดี๋ยวเรากลับเข้าไปข้างในกัน ไอ้ยา ไอ้ยา เก็บเกี่ยวเว้ย มีอะไรเก็บให้กินไปก่อนนะ ทุกคนเริ่มเกมมา เราไม่มีเงินซื้อสเต็ก อืม ไปไป อันนี้หิน หินเชลลี่อ่ะ เออ แปลกเว้ย เฮ้ย สว่างแล้ว เออ เราไปจะ เราจะไปตีมันเพื่ออะไร แล้วเราคราฟอะไรได้บ้างนะ ตอนนี้ เอ้ย อันนี้ได้เลยว่ะ คบไฟ เออ มา คบไฟ ไหนล่ะ มันอยู่ไหน ไหนล่ะทุกคน คบไฟ อะ เอ้า ที่เรา ที่เราได้มานั่นไง ไปไหนวะ แต่นะ เอ้ย ไหนล่ะ แปลกเนาะ คบไฟหายเนาะ เครื่องมือ เสื้อผ้า เออ นี่ไง ไฟฉาย เออ เนี่ย ได้นะทุกคนนะ มันมีวันหมดไฟไหมเนี่ย เราคราฟมาซะเยอะเลย เอ้ย โอเคครับทุกคนนะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดซับนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ